ทางการนะครับการกล่าวเปิด
ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาจัดโครงการอบรมพัฒนาข้าราชการตำรวจในสังกัดในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารการใช้วิทยุสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
นะครับกล่าวรายงาน ก็ ตั้งแต่ท่าน การ ตำรวจภูธรจังหวัดพังงานะครับได้ย้ายมา ดำรงตำแหน่งนะครับ
เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2554 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาจัดโครงการอบรมพัฒนาข้าราชการตำรวจในสังกัดในด้านเทคโนโลยีสื่อสารสารสนเทศและการสื่อสารการใช้วิทยุสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่ห้องประชุมโรงแรมพังงาเบรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ก็ได้มาเน้นนะครับ เราคงจะเห็นได้ว่าเมื่อปี 2500 พัฒนาระบบงาน และประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของเรามีความทันสมัย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
โดยมีพันตำรวจเอกเชิดศักดิ์บุญนัดดารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการอบรมซึ่งมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเข้าร่วมการอบรมจำนวน
ตำรวจ พบปัญหา ไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ตั้งแต่หน้าที่
108 นาย
ลูกก่อนเนี่ย
พันตำรวจเอกเชิดศักดิ์บุญนัดดารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวถึงการอบรมในครั้งนี้ว่าตำรวจภูธรจังหวัดพังงาได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ที่ 5 ว่าด้วยเรื่องของการวิจัยและการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารโดยเน้นการส่งเสริมการทำซอฟต์แวร์ระบบสารสนเทศต่างๆที่สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ซึ่งมีข้าราชการตำรวจอีกเป็นจำนวนมากที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในด้านการปฏิบัติงานด้านซอฟต์แวร์และการจัดระบบความปลอดภัยของข้อมูลทำให้บางครั้งรับข้อมูลผิดพลาดล่าช้าตำรวจภูธรจังหวัดพังงาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในกรณีดังกล่าว
ของทุกโลกนะครับ ผมก็ได้อุทาหรณ์พนักงานวิทยุ จากเข้าคนละ 24 ชั่วโมงเป็นคนละ 12 ชั่วโมง นะครับ หรือสื่อแจ้งข่าวเนี่ย พนักงานวิทยุนี่เป็นหัวใจเลย ทั้งรับข่าวทางวิทยุ นะครับ แล้วเวลาลงจากโรงพักเนี่ยนะครับ ไปกินข้าวเช้า กับเที่ยงตอนเย็นเนี่ยเราทำยังไง อาจจะเกิดความ มาเขาจะแยกมาตำรวจ ก็ไม่ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
จึงได้จัดทำโครงการอบรมพัฒนาข้าราชการตำรวจในสังกัดในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนาและให้ความรู้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดที่ปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพ
แล้วการแจ้ง จากโทรศัพท์ เราทางวิทยุนะครับ แล้วเมื่อท่านผู้การมาเนี่ยนะครับ เคยผมพูดถึงเรื่องการ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้การนะครับ
ทักษะและการพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานสามารถรองรับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาพร้อมให้บริการประชาชนด้านข้อมูลข่าวสารและพัฒนาระบบสารสนเทศให้มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานต่อไป
ให้ทำหน้าที่ ฝ่ายกฎหมายและสอบสวน ก็คิดว่า และอีกงานคืองานเจรตำรวจ เกี่ยวกับกวดขันวินัย พนักงานสถานีตำรวจมาเนี่ยเป็นระยะเวลา10 กว่าปีเนี่ยนะ คือผมเริ่มเป็นสารวัตรครั้งแรกก็เป็นสารวัตรก่อน